ก็ พาแวะชมธรรมชาติระหว่างทางก่อนนะคะ ตรงนี้จะมีความชื้นสูงเห็ดขึ้นเยอะค่ะ แต่อันนี้เห็ดเขาก็จะกินไม่ได้นะคะ สวยงาม ตรงนี้เห็ดเยอะมากเลยค่ะทุกคน กินได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแวะเก็บเห็ดกันค่ะ เห็ดนี่กินได้นะเนี่ย นู่น ด้านล่างเต็มเลยค่ะ ขาวๆนู่น แต่ยุงเยอะมากเขาบอก อืม ไปดีกว่า ยุงเยอะ ไปกันต่อค่ะ ตรงนี้ทางชันแล้วก็ลื่นมากเลยค่ะ มีรอยคนถลายลงมาเยอะเลยนะคะ ทางชันมาก เมื่อคืนฝนตก ลื่นด้วยค่ะ พอหลังจากที่ ผ่านอุโมงค์ไผ่มาแล้ว ใกล้จะถึงน้ำตกตาดเหมย เราก็จะเจอตรงนี้นะคะ ท่อนไม้ใหญ่ ตอนนี้มีเห็ดเยอะมาก <laughs>
มันเป็นแบบอะไรจะสอนมัน
อยากแบบนะ อะไรนี้ไม่สวย เห็ดเยอะมาก แต่กินไม่ได้ ตรงนี้ลำธารแรก ต้องผ่านลำธารสองลำธาร อืม อันนี้ถึงลำธารแรกแล้วนะคะ ก่อนถึงน้ำตกก็ต้องผ่านลำธารไปสองจุดนะคะ อุ้ย น้ำเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เห็นน้องบอกว่าน้ำขุ่นไง เห็นขุ่นเลย
นี่สวยอยู่นะ
น้ำใสอ่ะ
พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เบลมาตรงเนี้ยสวยสุดละ
อ่า
เนี่ยตรงนี้น้ำตก
เฮ้ยเปียก
เว้ย
กรีด
เด็กๆเขาบอกว่าน้ำขุ่นอ่ะ เขามาจุดแรกอ่ะ
เท่ว่ะมันเลียวดิ
ก็ไม่ได้ขุ่นนี่นา
ไม่ฝุ่นเนี่ยนอนได้เลยเนี่ยพี่เอ็ม
เย็นมากอ่ะ
เย็น น้ำมันเย็นมาก
น้ำเย็นจริงๆสดชื่นเลยอ่ะ เด็กๆบอกว่าน้ำขุ่นมากพี่ แล้วน้ำนิดเดียว
ก็มาแค่นี้นะ
เขามาจุดแรกเขาบอก
ก็จุดนี้แล้วจุดแรกนะ
จุดแรกเลยใช่
โอ้โหลงมาก็ยากอยู่
แล้วตอนขึ้นอะดิขึ้นไปทางเดิม
อยากขึ้นทางเดิมที่ที่ทาง
ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารแรกที่เราจะผ่าน น้ำใสแล้วก็บอกน้ำขุ่น
เฮ้ยลงมา
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ก็ผ่านลำธารแรกก็เดินต่อไป ผ่านลำธารที่สอง ถึงจะได้เจอน้ำตกตาดเมยนะคะ น้ำที่นี่เย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน เย็นสดชื่นมากเลยค่ะ น้องสองคน เป็นนักวิ่งเทรลกับวิ่งโรด น้องแบบว่าเดินไวมาก อย่าเรียกว่าเดิน เรียกว่า กระโดดเอาเลยค่ะ ตัวปลิวเลยนะคะน้องสองคนนั้น ส่วนเราก็ขอ ค่อยๆเดินแล้วกันค่ะ ดำลูกปะ นี่ก็ตรงนี้ก็จะผ่านลำธารไปนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แค่ทางผ่านนะคะ ยังไม่ถึงน้ำตกค่ะทุกคน ต้องผ่านลำธาร ตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะคะ ถึงจะถึงน้ำตกตาดเหมย แต่ขอแช่น้ำเย็นๆตรงนี้ก่อนค่ะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคนหายเหนื่อยเลยค่ะ
ความ
เดินตรงกลาง อ่า นั่นแหละ
อะไร เอาเข้าตรงไหน
แรงมาก
ตรงนี้ก็คือเป็นจุดลำธารที่สองก่อนที่จะถึงน้ำตกตาดเหมยนะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน สดชื่นมากจริงๆค่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านลำธารที่สองมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ลงน้ำลงตรงนี้ก็จะถึงน้ำตกตาดเหมยแล้วนะคะ บอกเลยว่าน้ำที่นี่แบบเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ พอลงไปแช่นะคะ แบบชื่นใจมากเลยค่ะ ใครที่เป็นตะคริว
อ๋อเนี่ย
ก็จะหายเลยนะคะ
สูงมาก
ทางลงก็น้ำตกสูงทางลงก็ต้องชันเช่นกันค่ะ
ใช่ต้องมีตัวช่วย อ๋อ ตรงนี้มันเล่นไม่ค่อยได้เว้ยแบ็คเห็นไหม
อ๋อ
เราก็เก็บมาไหนเก็บได้เก็บมาก่อนเลย
ใช่เก็บได้เก็บ
ตรงนี้ไม่ค่อย่น่าเล่นนะ
ใช
วางน้ำบ่อได้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออน้ำหัวหน้ามันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
พี่เอ็มบอกว่า คุณท้องผูกมาก
ถึงแล้วนะคะ
มันน่าจะกินพวกไอ้เศษ
น้ำตกตาดเมย
ก้างเยอะ
แล้วเขาไม่กินข้าวด้วยอ่ะ
สวยมากเลย ได้มีไอ้ที่อีก
ตอนนี้มาถ่ายรูปอย่างเดียวเลยแต่
ที่ลงอ่ะไม่ได้เล่น
เล่นไม่ได้อ่ะ อืม น้ำตกตาดเหมยเขาเป็นน้ำตกที่สูงนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำน้อยค่ะ ถ้าแบบน้ำเยอะๆคงสวยน่าดูเลยนะคะ ถ้าใครมาที่ขุนตาลถ้าจะเล่นน้ำตกนะคะ แนะนำให้ ถ้าใครจะมาน้ำตกตาดเหมย ก็แนะนำให้เล่นตรงลำธารที่สองนะคะ ตรงนั้นแบบเล่นสนุกมากกว่าค่ะ ตรงนี้ก็ไว้มาชมนะคะ จุดน้ำตกตาดเหมยสูงจริงๆค่ะ ไปเล่นข้างบนได้ไหมอ่ะ ได้อยู่นะ
มันยากพี่แต่ลองไปดูก่อนน่าจะ
เนี่ยเนี่ยวิทย์
น่าจะลำบาก
ไต่ตรงนี้ไปอ่ะ
กลัวมันสั่น
กลัวตอนลงสิ
ยุงเยอะมาก
ใช่ใช่ตอนลงน่าจะไม่ work ครับ
นี่ไงล้อล้อข้างหน้าวิทย์ไปอ่ะ ได้อะ
ลื่นพี่
ไฟนิ่มมากเลยอ่ะ
ลื่นใช่ไหม
ตรงนี้คือ
อ๋อ
เออ
เนาะตั้งแต่อันแรกที่บิ๊กชวนเล่นเลย
ใช่
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ถ้าไม่ได้เล่นตรงนั้นแบบ อื้อฮือ
ขาลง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 ยากขาขึ้นไม่ยากครับ
อ๋อ
เออขาลงเนี่ยต้อง
ของสไลด์ลงอะ
สไลด์ลงเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 
ช่วงนี้น้ำตกตาดเหมยน้ำก็จะน้อยมากเลยนะคะทุกคนนี่นะคะ ปีนี้ฝนแล้งค่ะ แล้วก็เดือนนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ฝนก็จะทิ้งช่วงไปนานมากแล้วนะคะ แต่ว่าตรงที่เราไปเล่นนะคะ น้ำก็ไหลแรงอยู่นะคะ ถ้ามองแบบนี้น้ำก็จะน้อยค่ะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคนเล่นกันแบบสนุกสนานมากเลยนะคะ และทริปการเดินทางสู่ดอยขุนตาลของเราก็จะจบลงที่น้ำตกตาดเหมยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube อีหล่าขาเลาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ